สวัสดีครับ FC TP ทุกท่านนะครับ หลายวันแล้วเนาะ ที่ไม่ได้เข้าไปส่องดูลานองค์ปู่ปริจิตรเนาะ วันนี้ก็นึกยังไงไม่รู้เข้าไปส่องดู โอ้ ไปเจอสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วที่นาลุงพล <laughs> ตาพลกับยายแตนเนาะได้เหลนคนใหม่แล้วเหลนสาวเนาะน้องนับดาว ซึ่งเป็นลูกของน้องนกยุงหลานลุงพลเนาะ พูดถึงน้องนกยุงนี่หายหน้าหายตาไปนานเหมือนกันเนาะ ตอนที่ลุงพลกับป้าแตนเนาะ ประสบปัญหาเกี่ยวกับคดีความใหม่ๆเนาะตอนนั้นอยู่ที่บ้านกกอก ช่วงนั้นน่ะกระแสโอ้โหดราม่าดูแบบว่าลุมด่าลุมประนามลุงพลป้าแตนสะบักสะบอมเลยเนาะ ช่วงนั้นน่ะ ก็ดีนะที่มีหลานนกยุงนั่นแหละหลานลุงพลนะลูกสาวของพี่สาวลุงพลเนาะมาอยู่เป็นเพื่อนมาอยู่ให้กำลังใจ เนาะ ช่วงนั้นน่ะ มรสุมลงหนักมากเลย นะน้องนกยุงก็มาให้กำลังใจอาเนาะ มาให้กำลังใจน้าเนาะน้าพล ซึ่งเป็นน้องของแม่เนาะ น้องนกยุงนี่ก็มาอยู่ แล้วก็มาเปิดช่องที่กกอกเลยเนาะ ช่วงหนึ่งแล้วก็มาที่จำปาดง อีกระยะหนึ่งหลังจากนั้นก็หายไปเลย เนาะไม่นึกไม่ฝันว่าวันนี้จะมา พาลูกสาวตัวน้อยๆมาฝากองค์ปู่ปริจิตรเนาะ องค์ปู่ปริจิตรก็ ปกปักรักษาเหลนสาวตัวน้อยๆเนาะ แต่ก็น่า ยินดีกับลุงกับป้าเนาะ เป็นสิ่งที่ดีเนาะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอีกแล้ว ได้สิ่งที่เป็นมงคลเนาะได้เหลน <laughs> ลุงพลป้าแตนก็รีบหาได้มาผูกแขนหลาน ลุงพลป้าแตนก็รีบหาได้เนาะมาผูกแขนเหลนตัวน้อยๆน่ารักน่ารักเนาะ หลายวันแล้วไม่ได้เข้ามาดู ก็วันก่อนเนาะก็เห็นบ่าวนุ กลับมาที่นาลุงพลแล้วมาช่วยงานเนาะมาช่วยงานลุงพลก็หลายวันก่อนเนาะก็เห็นพี่เน่ง พูดถึงช่องของบ่าวนุเนาะถูกแฮ็กไปเป็นของคนอื่นเป็นภาษาอาหรับ นะ มันเป็นคลิปวิดีโอที่ น่าขยะแขยงสยดสยองมากเลย <laughs> ผมก็เข้าไปดูบ่าวนุ ไอ้ยาทำไมนี้เป็นคลิปแบบนี้นะเนี่ย อันตรายมากเนาะ บรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ย เวลามีลิงก์แปลกๆอะไรเข้ามานี่ อย่าไปคลิกเด็ดขาดเลยอันตรายนะ ดูบ่าวนุเนี่ย นะโดนแฮ็กเอาไปเฉยเลยอุตส่าห์ทำช่องขึ้นมา ถูกคนที่เขาเก่งด้านไอทีแต่ ฉวยโอกาสเนาะเอาช่องของคนอื่นไปเป็นของตนเองนี่มันไม่ไหวเนาะ แต่ก็วันนั้นพี่เน่งก็ได้พูดแล้วว่าได้ช่วยเหลือบ่าวนุแล้ว ติดต่อ YouTube Support เนาะแล้วก็ได้กรอกข้อมูลต่างๆส่งไปให้ YouTube ตรวจสอบแล้วเนาะคงไม่นานคงจะได้ช่องคืนแล้วเนาะ บ่าวนุก็มั่นใจว่าจะได้ช่องคืนเนาะเร็วๆวันนี้แหละก็ขอเอาใจช่วยบ่าวนุเนาะ ที่ได้กลับมาช่วยลุงช่วยป้าอีกเนาะ หลายวันแล้วที่ไม่ได้เข้ามาดูเนาะ ช่วงนี้ที่นาลุงพลเนาะก็มีกิจกรรมปกติเนาะก็มีนางรำมารำถวายองค์ปู่เหมือนเดิมเนาะ แต่ว่ายูทูบเบอร์รอบนอกนี่ฝั่งตรงข้ามก็ยังเอาลุงเอาป้าไปเล่นอยู่นะ ด่าลุงอยู่เนาะ แล้วก็ไอ้ หลายช่องมากเลยฝ่ายตรงข้ามเอารูปลุงพลนะกับ มุนีนะ เอาขึ้นเป็นคอนเทนต์ว่าชกกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีการท้าทายกันแบบสนุกสนานแต่ไม่รู้เขาคิดกันยังไงเขานำไปเล่นกันอีกเนาะ อันนี้เราก็ไม่รู้กับเขาเนาะ ลุงก็คงจะพูดเล่นๆนั่นแหละลุงก็คงไม่ได้จริงจังอะไรเนาะ มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่จะต้องไปชกต่อยกัน มันคนละแนวทางเนาะมันคนละทางเดินกันไงเนาะเราไม่ใช่นักมวยไม่ใช่นักเลง นะเราอยู่เมาะๆแมะๆแบบตามภาษาลุงพลป้าแตนอยู่ที่จำปาดงนี่แหละ นะ ยังมี FC ให้กำลังใจเนาะมีพ่อแม่ FC ผู้ใหญ่ก็ยังคอยดูแล ที่ลานลุงปู่เนาะให้การสนับสนุนอยู่ประจำเนาะ ตอนนี้ก็มีใครบางคนเนาะ ที่ลบหลู่องค์ปู่ปริจิตรนะ เนาะอดีตทนายลุงอ่ะ ผู้ที่เคยศรัทธาเคยไหว้เคยมารำหน้าองค์ปู่ปริจิตร แต่ตอนหลังกลับมาลบหลู่ดูหมิ่นเหยียดหยามเนาะหาว่าเป็นงูเขียวงูอะไรก็แล้วแต่เนาะ เหยียดหยามดูถูกดูหมิ่นตอนนี้เป็นยังไงล่ะครับ นะองค์ปู่ปริจิตรจัดสรรเขาให้แล้ว สะดุดขาตนเองเนาะได้เป็นคดีความขึ้นมาแล้ว ระหว่างช่างตั้มกับอดีตทนายลุงเนาะ นี่แหละครับเขาว่าเนาะไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่นับถือก็อย่าได้ลบหลู่ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะอย่าคิดว่ามันไม่มีจริงนะครับ ถ้าหากไม่มีจริงคงไม่มีบรรพบุรุษไม่มีปู่ย่าตาทวดของเรา ผู้ที่ผ่านโลกมาก่อนเราเขานับถือเนาะเขาบูชามาก่อนเราแล้ว ก่อนที่มันจะมาถึงรุ่นของเราอะเนาะ สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับมันเป็นความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคล ใครจะศรัทธามันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ใครไม่ศรัทธาก็เป็นเรื่องของเขา แต่อย่าได้มาลบหลู่ดูหมิ่นเหยียดหยาม สิ่งที่ผู้คนเขานับถือกันนะครับ สิ่งที่คุณมองไม่เห็นแหละ เมื่อคุณได้ดูถูกเหยียดหยาม แล้ววันหนึ่งคุณก็จะได้รับผลตอบแทน เพราะการที่คุณดูถูกเหยียดหยาม คุณจะได้รับชะตากรรม คุณหนีไม่พ้นแน่ หากคุณหมิ่นเหยียดหยาม สิ่งที่คนเขานับถือศรัทธาเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อย่าเหยียดหยามกันนะครับ คงไม่แคล้วเนาะ คงสิ่งไหนที่คุณได้กระทำลงไปนะคุณก็จะได้รับผลสิ่งนั้นนะครับ องค์ปู่ปริจิตรจัดสรรเข้าให้แล้วนะครับ